พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะ ลงสนามกันนะคะ เด็กๆคะ อันนี้นะคะ อาจารย์ใหญ่ก็มีขอนไม้ นะคะ เราเรียกว่าแผ่นกระดาน แผ่นกระดานนะคะ เราจะมาฝึกการทรงตัวเดินยังไงไม่ให้ตกจาก กระดานนะคะ เด็กๆก็ต้องทรงตัว ได้อย่างดีนะคะ เรามาฝึกเดินกันค่ะ ลองดูนะคะ ไม้แผ่นยาว โอ้ เป็นไงคะ ไม่ตกเลยนะคะ พยายามพยุงตัว ให้เดิน เป็นเส้นตรงนะคะ อันนี้เราเรียกว่าการเดินบนแผ่นกระดาน ทำได้ไหมคะ ไปทดลองทำดูนะคะ สนุกดีค่ะ ถ้าเด็กๆเก่งแล้วอาจจะ เดิน บน ขอนไม้ก็ได้นะคะ หรือบนขอบ ปูนที่สูงๆขึ้นมาขอบฟุตบาทนะคะ เป็นการทรงตัวได้อย่างดีค่ะ แล้วเด็กๆก็จะ คล่องตัวนะคะ สามารถเล่นกีฬาวิ่งเล่นได้ เพราะว่าเรามีการ เคลื่อนไหวการทรงตัวที่ดีค่ะ ไปฝึกกันนะคะ